สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2023 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ลาซิโอเอาชนะเซลติกไป 2-0 ชัคตาร์โดเนตเอาชนะรอยัลอันเวิร์ด 1-0 ปารีสแซงต์แชร์กแมงเสมอกับนิวคาสเซิล 1-1 บาร์เซโลนาเอาชนะ FC ปอร์โต 2-1 ฟิเยนูร์ดแพ้กับแอตเลติโกมาดริด 1-3 แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะอาร์บีไลป์ซิก 3-2 เอซีมิลานแพ้กับบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ 1-3 และยังบอยก็เอาชนะเลสตาเบลเกรดไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม E ที่ 1 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 11 คะแนน ที่ 2 เป็นลาซิโอมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 3 เป็นฟิเยนูร์ดมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 4 เป็นเซลติกก็มีอยู่ 1 คะแนน กลุ่มนี้แอตมาดริดกับลาซิโอก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนกลุ่ม F ที่ 1 เป็นบอรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ 10 คะแนน ที่ 2 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 3 เป็นนิวคาสเซิลมีอยู่ 5 คะแนน และที่ 4 เป็นเอซีมิลานก็มีอยู่ 5 คะแนน กลุ่มนี้ดอร์ทมุนด์ก็ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย กลุ่ม G ที่ 1 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 15 คะแนน ที่ 2 เป็นไลป์ซิกมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 3 เป็นยังบอยมีอยู่ 4 คะแนน และที่ 4 เป็นเลสตาเบลเกรดมีอยู่ 1 คะแนน กลุ่มนี้แมนซิตี้ก็ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย และกลุ่ม H ที่ 1 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 12 คะแนน ที่ 2 เป็น FC ปอร์โตมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 3 เป็นชัคตาร์โดเนตมีอยู่ 9 คะแนน และที่ 4 เป็นรอยัลอันเวิร์ดก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 BG ปทุมยูไนเต็ดแพ้กับอุนซันฮุนไดไป 1-3 คาวาซากิฟรอนตาเล่เอาชนะยาโฮ 5-0 อินชอนยูไนเต็ดเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 2-1 ชันตงลู่หนึ่งไทซานเอาชนะคายา FC 6-1 นับบาฮอแพ้กับอัลฮิลาน 0-2 อัลไฟฮาเอาชนะอาฮาน 3-1 นาซาจีเอาชนะมุมไบซิตี้ 2-0 และอัลไอก็แพ้กับปัตตกอไป 1-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม A ที่ 1 ก็เป็นอัลไอมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 2 เป็นปัตตกอมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลไฟฮามีอยู่ 6 คะแนน และที่ 4 เป็นอาฮานก็มีอยู่ 4 คะแนน กลุ่ม D ที่ 1 เป็นอัลฮิลานมี 13 คะแนน ที่ 2 เป็นนับบาฮอมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 3 เป็นนาซาจีมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 4 เป็นมุมไบก็ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม G ที่ 1 เป็นชันตงลู่เหนิงไทซานมี 12 คะแนน ที่ 2 เป็นอินชอนยูไนเต็ดมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 3 เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีอยู่ 9 คะแนน และที่ 4 เป็นคายา FC ก็ยังไม่มีคะแนน และกลุ่ม I ที่ 1 เป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่มีอยู่ 15 คะแนน ที่ 2 เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 3 เป็นยาโฮมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 4 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดแข่งไปแล้ว 5 นัดก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ และเราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 18 โคเวนทรีเอาชนะพลีมัธไป 1-0 คาร์ดิฟแพ้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 0-1 มิดเดิลสโบรเอาชนะเพรสตัน 4-0 ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เอาชนะสโต๊กซิตี้ 4-2 ฮัลซิตี้เอาชนะลอตเทแฮม 4-1 และวัตฟอร์ดก็เอาชนะนอริชไป 3-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเลสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 42 คะแนน ที่ 2 เป็นอิปสวิชทาวน์มีอยู่ 39 คะแนน ที่ 3 เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 4 เป็นลีดยูไนเต็ดมี 32 คะแนน ที่ 5 เป็นเซาท์แฮมป์ตันมี 31 คะแนน และที่ 6 เป็นฮัลซิตี้ก็มีอยู่ 30 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 22 เป็นควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มี 13 คะแนน ที่ 23 เป็นลอตเทแฮมมี 12 คะแนน และที่ 24 เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ก็มีอยู่ 6 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ